จงซื่อสัตย์ต่อตัวคุณเองในความรู้สึกของชีวิตคุณค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณมีความรู้สึกรักศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวคุณเอง ผู้คนที่เจอคุณและรายล้อมคุณจะรักคุณศรัทธาคุณและเชื่อถือคุณเฉกเช่นเดียวกันค่ะ ในทางตรงกันข้าม เมื่อไหร่ที่คุณไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ลังเลสงสัยในตัวเอง บุคคลอื่นๆ เขาก็จะมองเห็นคุณในรูปแบบที่ไม่แตกต่างจากการที่คุณเห็นตัวคุณเองค่ะ ดังนั้นจงกลับมาเป็นผู้ที่เชื่อมั่นเชื่อใจ และมีความรู้สึกดีๆกับตัวเองได้เลยค่ะ เพราะว่าพลังงานความรู้สึกตัวแท้จริงของคุณน่ะเป็นตัวสื่อสารกับพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังของชีวิตเราทุกๆคนค่ะ เราทุกคนจึงต้องฝึกในเรื่องราวการสั่นสะเทือนความรู้สึกค่ะ